ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาสัมภาษณ์แม่กิดนะคะแม่กิดงวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นฝันเห็นคนตายแล้วกลับมาบอกว่าตายตอนอายุ15กับอายุ87นะคะแต่ว่าความเป็นจริงเพิ่นตายอายุ73ปีนะคะเลขก็ออก73แม่กิดบ่ให้เอาลงว่าเลขหลายโตนะคะ งวดนี้เพิ่นกับฝันว่ามีคนตายแล้วกลับมาอีกนะคะ อายุจะเป็นโตใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ หิว พี่เด้อพี่น้องแม่คิดเพิ่นปลูกพริกขายนะคะเพิ่นกำลังจะปอกพริก ปาดคือปล่อยให้เพิ่นหน่วยใหญ่คักแต่ งามคัก <laughs> แม่คิดเพิ่นหารายได้เสริมเพิ่นปลูกพริกขาย
ฉีดอัน ฉีดนม ฉีดนมดินี่
ค่ะ
ฉีดนมที่ใส่นี่
บ่ค่ะ
แม่
เอาปลูกพริกนี่ต้องเอานมหยังแม่ฉีดอ่ะ
น้ำจืด
เอานมจืดผสมฮอร์โมนบ่ค่ะ
ผสมฮอร์โมนผสมเอ็มร้อยคนละ
อ้าวฟังเด้อพี่น้องผู้ใดปลูกพริกแม่แล้วว่าเอานมจืดผสมเอ็มร้อยผสมฮอร์โมนฉีด
หลายอย่างที่ยัง
พริกเพิ่นมีแต่หน่วยงามๆนะคะพริกเผ็ดบ่ล่ะบัดนี้บ่อย่าว่าเด้อหวานน่ะ
ซิมเบิ่ง
บ่ <laughs> ให้แม่ซีมหนูบ่ซีมล่ะหนูเป็นโรคกระเพาะ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
โอ้ยหนูเว้าเรื่องเลขหนูเสียดายเลขแม่จิตน่ะฝันว่าพ่อใหญ่นั่นตายขึ้นมาเพิ่นว่าเพิ่นตายอายุ15ปีกับอายุ87ถึง78ก็
87 ปีลาวาตอนกูตายอายุกู87กับ15 ปีลาวานั่นแต่ว่าอายุลาวอีหลีนั่น73 ปีลาวตายแล้วนั่น
บัดนี้ความเป็นจริงว่าเราตายปี65 ข้างโลงเขาติดให้73ว่าซั่นตายอายุ72ข้างโลง73แม่ให้หนูเอาลงบ่ลงมันสิเป็นเลขหลายโตพะนะออกอีหลีโอ้ยหนูก็เสียดายแม่คิด
แม่น 73 ปี เฮ็ดถุงละ10
เพิ่นสิเฮ็ดถุงละ10 บาท10 บาทบักหลายมึงแน่
ได้นะ
ขายหมดซุมื้อบ่แม่
บ่ทันละนั่นก็สิซ้ำเติบเบิ่งมื้อนี้ล่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าอัน บ่ทันละเก็บบักพริกจักเที่ย
มาเด้อผู้ใดบ้านใกล้เรือนเคียงมาอุดหนุนแม่เราซื้อพริกนะคะ
บักพริกใหญ่ ไปตำแจ่ว
เผ็ด ก็สิเผ็ดอยู่
โอ้ยลองเบิ่งแล้ว หูหลีพุ่นแล้ว พริกแม่ปลูกน่ะบ่คือผู้อื่นปลูกแล้ว
คนคือด่าคนบ่เป็นคือสิปลูกพริกเผ็ด
เผ็ดครับบักพริกแม่
บ่ค่ะ เขาเจ้าว่าคันคนด่าเป็นปลูกพริกจังเผ็ด
พริกใหญ่
อ้ายหนูว่าอั่นนนทิยาด่าคนบ่เป็นปลูกพริกก็บ่เผ็ดแล้วว่า <laughs> ให้หนู
เกี่ยวกันเนาะ
วันนี้แม่ฝันแล้วบ่คะ
แม่นฝันเมื่อวันศีลนั่นน่ะพักเอาไปให้บักกิ๊บแล้วเด้อ
ขายฮอดผักขายฮอดพริกนะคะ ฝันวันศีล
อันฝัน สมมุติว่าวันศีลคือมื้อนี้แม่นบ่
ค่ะ
ฝันคือมื้อยามมื้อเช้าคือมื้อ เช้านี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันหลังวัน ฝันหลังวันศีล
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้า ก็บ่ฝันจักเที่ยก็คือสิฝัน ฝันแล้วก็เลยไปเบิ่งปฏิทินเอาวันศีลนั่น
กะเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ใกล้ต้นม่วงกับเสียงนกเสียงกานะคะ
บาดนี้ก็เลย
นกหลายหลายเด้อค่ะ
ตอนฝันนั่น
ก็ห้องแซวแซว
ตอนฝันน่ะก็อันนั้นอยู่ดิ
ค่ะ
ว่าอยู่อัน ไปนอนอยู่เถียงหน้าอันหมองหน้าทุ่งปลูกที่คุณละ
ค่ะ ค่ะ
นอนอยู่แบบเป็นเถียงหน้าหลังเก่าสมัยแต่โดนๆพุ่นละ
แล้วก็ตำแจ่ว
ค่ะ
มันเป็น เถียงหน้าหมองเคยอยู่เดียวนี่แหละแต่ว่าตะกี้มันเป็นแป้นเถียงปูแป้นนั่นไหมมันไม่ได้ติดพื้นแบบนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตะกี้เห็นมันที่ดิบมันเนี่ยปลาแดกแล้วก็คุยใส่น้ำเนี่ย
อัน ก็เลยนอนอยู่เท่าแผ่นแป้นเถียงนั่นน่ะ นอนอยู่พญเคนแล้วเลยว่า จักเฮ็ดหยังพญเคน ผู้ลุงเคนนั่นน่ะเพิ่นเป็นอันผู้ลุง แต่ว่าเพิ่นตายแล้ว
อ๋อเพิ่นตายเพิ่นมา
แม่นเพิ่นอยู่หันอยู่น้ำกันนั่นล่ะคือตะเกานั่นล่ะคือตั้งแต่ยังเป็นคนนั่นล่ะ
จ้า ค่ะ
อยู่ก็ยังเป็นคนนั่นล่ะวันนี้ก็เลยว่า
ตองมาแต่ตอง อันเต้านา
อัน ยับออกแล้วก็เว้าย่อเนาะยับ
นี่
ค่ะ
ออกกูสิปูแป้นไหมว่าซั่น
ค่ะ
ตอนบ่คือ
ก็บ่ยับดิ แม่ก็นอนอยู่เถียงนั่นล่ะ
ค่ะ
หากลับ
แล้วเลยว่า ลุกก็ลุกเถอะกูบอกมึงลุกกันนะว่าซั่น
แล้ว
ค่ะ
มึงคือนอนได้นอนดีแท้ บอกลุกลุกมันได้ก็ยังบ่ลุกจักเทื่อว่าซั่น ก็เลยลุกโงกเงกขึ้น แล้วก็เลยเอาแป้นมาเลี้ยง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 กัน
ค่ะ
โอ้ จำจนว่า อยู่โดนหลายจนจำว่าแป้นแผ่นใดอยู่หมองใดฉันบอกให้เล่า
อืม
อยู่โดนคากหลายจนจำว่าแป้นแผ่นใดอยู่หมองใด
ทันงวดนี้ติ
วันศีลวังหัน
แม่นแม่นค่ะ
วันศีลดับอย่างดีพุ่นเลย ฝันว่าหัน บาดนี้ก็เลยว่า ลุกขึ้น บัดนี้อันเลยลุกไปเหี่ยวดิ กลับขึ้นไปนอนไหมก็ยังฝันอยู่กับเราคือเก่าอยู่
อืม
อืม
บ่ไปบ่มาแค่อยู่กับเราจนไปหนึ่งเขาที่เจ้าจนมีหูเมื่อแล้วก็ไปหนึ่งเขา
บอกเลยเอาไปย่างขายเดี๋ยวนี้บ่นี้
ก็เลยมานั่งคิด มื้ออื่นเพิ่นว่าเนาะพระจิปยางถึงมันละเมื่อยแค่คน
เ
อืม
ได้เก็บบักพริกก็เมื่อย
พิ่นตายอายุเท่าใดแม่
60 ปี
ตาย60 ปีพอดี
เออ
อื
อายุเพิ่น60 ปี
ม
แม่เลยว่าสิบ่คืออันเลขพญายดาวสักที
อืมฝันเกี่ยวพญาดาวพญาดายขึ้นมาเนาะ
พญายดาวบ่ได้ขึ้นแล้วแม่ไปจักไปหยังไปพ่อเล่าขายลูกชิ้น
อืม
ย่างไป ไปพ่อเล่าขายลูกชิ้นอยู่ ก็เลยถามว่าพญายดาวตอนเจ้าตายอายุจักปีสั่นในฝันนั่นน่ะไปถามไปคุยกับ
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นตุ๊กเป็นเตาไปแล้ว บัดนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยว่าอายุกู15 ปีกับ87 ปีว่าซั่นแล้วอ่ะ
ตอนตายเนาะเพิ่นว่าโอ้
เพิ่นว่าเพิ่นอายุตอนตายอายุกู15 ปีกับ87 ปีบัดนี้ก็เลยตื่นมาก็เลยไปถามลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นเลยว่าอายุเรา73 ปีว่าซั่น คันแม่นผู้ซื้อเป็นเฮ็ดเป็น18 73 3โตอ่านต้านพุ่นเลยนั่นเราบอกให้นี่
ถือทั้งบนทั้งล่างเนาะเขา 73 ทั้งบนทั้ง
แม่นโอ้เสียดายให้
บัดนี้พ่อนี่เพิ่นตายตอนตายอายุ 60บัดนี้แม่สิซื้อจังไดนี่ค่ะ
แม่น ก็ซื้อ6006หรือ
เท่านั้นมันบ่
เออ ไม่ได้ฝันไปเกี่ยวว่าคนอีหยังมากมายกับเรา
เพิ่นบ่ได้บอกเลขแนวอื่นเลย
บ่เพิ่นมีแต่บอกยับออกกูสิปูแป้นไม้ซื่อๆกูสิปูเตียงไม้ให้มึงนอนซื่อๆแล้วเพิ่นบอกยับออกจากหม่องนอนจากแป้น
เพิ่นตายแล้วเพิ่นมื่นมา
เพิ่นตายแล้วแต่เพิ่นหังไปเฮ็ดเถียงอยู่หม่อง ก็อยู่คือยังเป็นคนนั่นล่ะ
แม่ก็เลยมาให้ซื้ออายุเพิ่น
เออ
คำนี้นะคะ
ทำนี่ล่ะอันคนนั่นล่ะ
แล้วว่าอายุเพิ่น60 ปีนะคะ6006ว่ามีเลข3ตัวมันบ่แม่
บ่
แม่แล้วว่า
คัน
เอา 0660
เอาเลข 3ตัวนั่นบ้านเลขที่แล้วนั่น8ตัวเดียว
บ่
เออคันเอาเลข3ตัวนั่น806
บ่
แม่นั่งคิดว่าคันเอาเลข3ตัวนี่ต้องเป็น806 60 860
860
เพราะว่าเราอับตายอายุ60 ปี คันเอาเลข3ตัวแม่ว่าเอา860แม่ว่านั่นมีความคิดแม่ดอกว่า
ที่ซ้ำนี่ นะคะอายุเพิ่นตาย ลุงของแม่จิตตายตอนอายุ
ปีไตหงนี่นี่
60บ่ค่ะ
เพิ่นผูกคอตายซ้ำนี่นี่ผู้นี่น่ะพี่ผู้นี่น่ะ
อ้าว บ่ค่ะ
แม่นเราผูกคอตาย
ตายตอนอายุ60 ปีแม่จิตว่าคันเลข3ตัวให้เป็น860นะคะ
เพราะว่าอันบ้านเลขที่เฮือนเราน่ะเป็ดตัวเดียว
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาเป็ดใส่
เป็น860นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราว่าเอาคำนี้ไปก่อนเดี๋ยวใกล้ๆมือมาเดี๋ยวนนทิยาจะมาตามให้อีกนะคะ เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขแต่ว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นขึ้นมานะคะตอนนั้นเพิ่นขึ้นมาเฮ็ดคือคนบ่ตายเห็นบ่แม่
เฮ็ดคนบ่ตายนี่ล่ะเฮ็ดเถียงเฮ็ดหยังให้นั่งให้เล่นให้นั่งเศร้าเถียงคือตะเกาล่ะ
ค่ะ
พอเราเป็นคนเฮ็ดเถียงที่ตะเกาก็ได้ เวลาลงให้ลงหน้านี่เราสิเฮ็ดเถียงแหละก็หน้าน้องก็หน้านุ่งเราก็ชนไปอยู่น้ำเหล้านั่นล่ะ
ค่ะ
กินข้าวกินน้ำอยู่น้ำเหล้า ก็เลยถามลูกเล่าว่าหันแหละว่าพี่กินน้ำกันน่ะก็เลยว่าอีแดงจนอันผู้ลูกตายอายุเราได้จักปี
อืม ค่ะ
ถามลูกสาวเล่านั่น
จ้า
เรามีลูกสาวผู้เดียว
ค่ะ
มันเลยว่า อายุรับได้60 ปี
ตายอายุ60อายุบ่ทันหลายซ้ำเพิ่นเป็นหยังคือได้ผูกคอตายแม่
เพิ่นก็ป่วยเป็นมะเร็งนี่ล่ะ
เพิ่นน้อยใจบ่
เพิ่นย่านว่าหมอท้วงว่าเป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
เพิ่นเลยคิดอันนี้
คิดสั้นเลย
คิดแล้วเลยตัดสินใจว่าฆ่าตัวตายดีกว่าคือใดแล้วยังเฮ็ดจังซั่นเนาะ
โอ้ยเนาะ ว่ามันตายหลายปีแล้วบ่แม่ ลุงนี่
แต่พ.ศ. 50พุ่นแล้วตาย
โอ้ตายได้15 ปี16 ปีแล้วนะคะ
แล้วตายแต่พ.ศ. 50 ปี
สรุปว่าอายุของลุงแม่จิตนี่นะคะเพิ่นตายอายุ60 ปีนะคะเพิ่นกลับมาคือเพิ่นบ่ได้ตายเนี่ยนะคะ
เพิ่นมาเฮ็ดเถียงหน้าปันอยู่
แม่จิตก็ว่าให้ซื้ออายุเพิ่น6006ถ้าเลข3ตัวเป็น860นะคะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะเดี๋ยวเอาแนวทางมาแบ่งปันเดี๋ยวใกล้ๆมือหนูจะมาถามแม่อีกนะคะห้าเมื่อฝันอีกถ้าบ่ฝันก็จะมีหางเดียวนะคะ ว่าแม่จิตเพิ่นกับฝันงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวเพิ่นกับฝันถูกอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาลงนะคะ
เก่งกว่าเลข <laughs> พากันเก่งกว่าเลข
เพิ่นว่าเอาแตะหนึ่งหากับ87ลงอ่ะล่ะเพิ่นว่าอายุ73
เอ๊ะ
72 73บ่ต้องลงดอกสิเป็นหลายโต
จะได้เนาะโอ้ย
เสียดายค่ะเสียดายอ้าววันนี้ฝันใหม่เด้อ
อัน หน้าอันที่ซื้อผักน้ำคือกันไปบอกเล่าอยู่ดี
ค่ะ
อายุเพิ่น73 ปี แต่ว่าข่อยฝันนั่นเพิ่นบอกข่อยนั่นว่า87 ปีก็เลยว่านั่นนี่แล้วก็ซื้อแต่8
87 กับ 10เพิ่นว่า87กับ15เนาะเพิ่นเว้าเนาะ
เพิ่นก็ซื้อแต่15กับ8778กลับไปก็มา
ค่ะ
เพิ่นเอาซ้ำใช้เลยดีเนาะเอาท่านผู้หน้าผู้นั้นแล้วว่าโอ้ย
ค่ะ
อายุเล่าก็73 ปีข่อยลืมบอกเจ้าก็เลยว่านั่นนี่
จ้า
ก็ท่าน เล่าเมียนโอ้3ตัวอันตั้มเลยแล้วว่า
เอาไม่เอาไม่แม่อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่เสียสละมาเว้าความฝันให้ฟังนะคะ